ค่ะอ่ะ PROXIE คะวันนี้
ครับ
มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะแฟนๆ USER มาเต็มเลยเนี่ย
ครับก็เรียกได้ว่าพวกเราก็ห่างหายจากแฟนๆ USER ไปพอส่มควรนะครับที่เราแบบไม่ได้มาออกอีเวนต์ได้มาเจอหน้าเจอตากันก็อาจจะคิดว่า
ใช
USER หลายๆคนก็น่าจะคิดถึงพวกเรานะครับพวกเราก็คิดถึง USER เช่นกันครับก็ขอบคุณทางศศิด้วยนะครับผมที่เอ็นดูพวกเรา PROXIE นะครับทำให้พวกเราได้มาเจอกับทุกคนวันนี้แถมได้มาร่วมกิจกรรมดีๆกับแฟนๆด้วยครับ
วันนี้อากาศแบบว่าร้อนมากแต่ว่า PROXIE ก็คือขนเพลงมาเต้นแบบจุกๆมากเลยเออยังไงบ้าง
ใช่ครับผมก็พวกเราก็ยังคงเต้นสะบัดเหมือนเดิมนะครับต่อให้อากาศข้างนอกจะร้อนแค่ไหนและชุกุลอยากว่าอะไรนะพูดได้เลย
ใช่
ก็คืออะไรเราร้อนกว่า
เปล่าครับจะบอกว่า ใช่เราแบบเรามีความแบบร้อน
เราร้อนกว่า
ร้อนแล้ว
แต่ว่าเราก็สู้เต็มที่อยู่ดีนี่คือ
แต่เราก็ต้องเราสู้มันปะ
อารมณ์
<laughs>
เราสู้มันครับผม
เราสู้มัน
สู้ความมันครับผม
ไม่เราสู้แล้ว USER สู้มากนะครับวันนี้แบบ
ใช
ใช่ขอบคุณ
ว่า
่
มากนะครับ
แล้วก็น่ารักกันมากๆหลายๆคนก็นั่งตามแบบระเบียบกันดีครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วหลายๆคนก็แบบร้อนก็อย่าลืมกลับไปปลอบประโลมผิวด้วย
ใช่ครับผม
นั่นแหละนะครับ
อ่ะวันนี้ก็คือพี่การกับพี่คิมนะคะ ก็คือยังเป็นนักขายมือทองอยู่เหมือนเดิมยังไงคะ skill ตรงนี้ฝึกอะไรยังไงมาบ้าง
อ๋อ
ไม่แต่คือจริงๆหลังๆน้องๆก็เริ่มแบบว่าเรียนรู้แล้วนะฮะเริ่มขายเก่งเหมือนผมแล้วครับ
จริงๆอ่ะ
ใครจะเป็นทายาทพี่การคะเรื่องเนี้ยเรื่องขายของเนี่ย
จริงๆผม จริงๆ 5คน
ผมว่าต่อไปเดี๋ยว5คนที่เดี๋ยวจะตามไปเองครับ
จริงครับ 5คนเอาหน้าออกกันก็คนไหนก็ได้แล้วครับหลังๆฮะ
ก็คือแสดงว่าปีนี้ก็คือเราจะกวาดพรีเซนเตอร์อีกหลายชิ้นเลยนะถ้าขายเก่งขนาดนี้
ก็ถ้าเป็นไปได้พวกเรายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับตอนนี้ยังมีอะไรเหลือว่างในตัวพวกเราเยอะมากๆเลยนะครับผม
ยินดีอย่างยิ่ง
จริงครับ
สามารถเข้าได้เลยครับ
จริงครับ
อ่ะให้น้องคิมลองขายหน่อยดีกว่า
ครับ
ลองขายวงเราหน่อยซิ
ก็สำหรับวง proxie นะครับผมก็เป็นวงน้องใหม่ไฟแรงนะครับเพิ่งเดบิวต์มาได้ครบ1ขวบเองครับก็อยากจะฝากพี่ๆผู้ใหญ่นะครับผมใจดีนะครับ proxie ขายได้ทุกอย่างครับผมสากกระเบือยันเรือรบครับขอบคุณมากครับ
รับงานทั่วราชอาณาจักรไทยด้วยครับ
รับงานช่วยราชอาณาจักรครับผมทั้งในประเทศและต่างประเทศก็เช่นกันนะครับ
งานบวชก็รับนะฮะ
วันนี้คือเรา USER ประกาศ USER นี่คือครบ1 ปีเหรอคะ
ใช
ใช่ครับผม่เป็นวันนี้เลยครับ
เป็นยังไงบ้างคะ USER อยู่กับเราครบ1 ปีแล้ว
วันนี้ถือเป็นวันเกิดของ USER ครับผม
ใช่ครับ
วันเกิดของ USER
ก็ซึ่งกว่าจะได้ชื่อ USER มาพวกเราก็แบบว่าระดมความคิดมาเยอะแยะมากมายอยู่ครับผมใช่
เกือบ 1เดือนเนาะตอนนั้นระดมความคิดนานมาก
แต่ว่าสุดท้าย
กว่าจะผ่าน PSOC มาได้
ใช่กว่าจะผ่าน PROXIE พี่ซอกอันนี้มาก็
ไวรัส
ไวรัสก็มีฮะ
ไวรัส only
เราเรียกว่าสู้น้อง USER คือสู้มาก
น้อง USER คือ
สู้ครับ
กว่าจะได้มา USER นี้แล้ววันนี้เราจะมีอะไรเป็นพิเศษให้แฟนๆบ้างไหมคะ
สู้มากครับ
อืม
ครบ1 ปี USER รออยู่
เฮ้ยคุณยิ้มยังไงองลียังไง
องลียังไงเนี่ยเอาแล้ว
คุณยิ้มหวานนะ
หรือว่าเตรียมไว้แล้วหรือเปล่า
คุณเชื่อว่าสิ่งที่พิเศษกับพวกเรา proxie เนี่ย USER ต้องตั้งตารอคอยแน่ๆเพราะพวกเรายังรอคอยเลยนั่นก็คืออัลบั้มของพวกเรา
อ๋
เอา
อ่าใช
อ
่
จะปล่อยอัลบั้มวันนี้เลยเหรอ
ยังครับ
ภายใน 5
ยังครับยังครับยังครับอาจจะเร็วไปนิดนึงครับ
4
<laughs> แต่รอให้ติดตามครับผมไม่นานเกินรอแน่ครับ
ใช่ครับฝากอยากให้ทุกคนติดตามดีกว่าครับ
แสดงว่าอัลบั้มนี้คือจะเป็นของขวัญให้ USER
ใช่ครับผม
อ่ะถามหน่อยเอาละ
ได้ครับดี
เลิกลากเราหนึ่งอองลียังไงลูก
สะดุ้งสะดุ้งน้องผมสะดุ้งนิดนึง
โดนดึงอยู่เหรอโดนดึงอยู่หรือเปล่าอองลีอยากจะบอกอะไรหรือเปล่า
ก็อย่างที่พี่กันบอกครับอัลบั้มนะครับ
อัลบั้มมาอัลบั้ม
อัลบั้มหมออัลบั้ม
รอติดตามนะครับ
อ่ะวิกเตอร์สบตาพี่ล่าสุดยังไงคะพระเอก MV
เอ
พระเอก MV วงมีนกับคุณทำไทย
อ คนคุยคุยเลยคุยคุย
คุย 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 คุยคุย
อ๋อเนี่ยได้คุยฮะได้คุย
ยังไงครับยังไงครับยังไง
ครับผมก็สนุกมากๆเลยครับคือเหมือนว่าผมไม่เคย ถ่าย MV หรือถ่ายคอนเทนต์ที่แบบ กึ่งๆเท่อะครับมันจะน่ารักตลอดเลยครับซึ่งมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่แล้วสนุกมากๆเลยครับเป็นแบบ
อ่า เออ
ผีหลอกอะไรครับ
แสดงว่า ตอนนี้เท่าไหร่นะคะกี่ขวบแล้วนะคะ
18ครับ
18ต้องรอ20เท่าโชกุนก่อนหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้คือน่ารักแล้วมาเท่ใช่ป่ะแต่ของโชกุนนี่เขาน่ารักแล้วไปเซ็กซี่นะ
โอ้
ไป
อุ้ยแล้ว
เซ็กซี่
เลยครับ
ถ้าวิกเตอร์เซ็กซี่ทุกคนจะไหวไหมครับเนี่ย
อุ้ย
มีคนบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว
USER ไม่น่ารอดแล้วลูก <laughs> ค่ะโอเคถามนิดนึง หนังของเราเนอะจะลง Netflix แล้วเป็นยังไงบ้างคะเตรียมรอดูหรือว่าฝากให้แฟนๆติดตามยังไงบ้าง
ครับผมก็ภาพยนตร์ของเรานะครับ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับก็จะเข้าในวันที่ 2 มิถุนายนนี้แล้วครับผมทาง Netflix นะครับผมไงก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วกันครับสำหรับใครที่พลาดตอนที่ฉายภาพยนตร์ไปไม่เป็นไรนะครับก็สามารถดูช่วงเวลาที่ทุกคนว่างจากงานหรือว่างจากเลิกเรียนได้เลยนะครับก็ฝากภาพยนตร์ดีๆน่ารักสดใสวัยรุ่นที่เกี่ยวกับเด็กนักเรียนแล้วกันครับผมที่มีความฝันแล้วก็รักในเสียงดนตรีแล้วก็มีความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องครับก็อยากให้ทุกคนรับชมกันเยอะๆครับ
พูดเหมือนครูโรจน์เลย
เขายังจำ อะไรนะน้องหมาได้ไหมอ่ะสองคนนี้ยังไงคะ
โอ้ย
ไม่ต้องเกริ่นก่อนว่าทุกคนอาจจะงงว่าใครเป็นคนเล่นนะครับ
เล่นเป็นใครก่อนเล่น
เพราะว่า
เล่นเป็นใครดีกว่าอย่างนี้เล่นเป็น
เป็นใครตัวละครเป็นยังไง
หน้าตาจะเปลี่ยนแปลงไป
ใคร
อาจจะเปลี่ยนไป
บ้าง
งั้นลองบอกครับชื่อตัวละครก่อนนะ
ครับคุณ
ไม่คุณจะบอกว่าคุณหล่อขึ้นเหรอคะ
อุ้ยหล่อขึ้นไหมครับ
แน่นอน
โอ้ขอบคุณครับ
<laughs>
<laughs>
คุณนะครับโชกุนปวลินชัยชนะนะครับ
โอ้โห
โอเคอ่ะ
จากวง proxie นะครับ
โอ้โหอ่ะอีก
โอเคอ่ะ
ในเรื่องของ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับ
อ่า
รับบทเป็นต่อเต่า
อ่า
ตะวันนะครับผมก็เป็นตะวันครับผมเป็น คนอะไรนะ
คนแบบว่า
ผมสั้นๆนะสั้น
ผมหน้าม้าเตอร์
หน้าม้าเต๋อๆหน่อยนะครับก็ฝากไปดูด้วยนะครับ
น่ารักน่ารัก
ครับผมอองลีออสการ์วัตราเศรษฐ์นะครับ จาก proxie นะครับผมแล้วก็มาจากDreamer Society นะครับ
จำได้ไหม
ก็มีประธานบริษัทเป็นพี่ติ๊กเจษฎาพรนะครับ ไปแล้วก็เล่นเป็นเซกินะครับ
อ่ะใช่
เฮ้ยเป็นโฮป
เป็นโฮปครับผม
โน
ก็เป็น นักเรียนที่เล่นกีตาร์คลาสสิกครับผมก็เราติดตามได้ใน My Tempo นะครับ
ค่ะให้อีกคนหนึ่งค่ะ
อ๋อ
เซกิตัวจริงมาแล้วครับ
เออไซกิตัวจริง
ก็เล่นเล่นเป็นนักเรียนที่แบบว่าเล่นกีตาร์มากับโฮปครับแต่ว่าจะเกิด conflict เจออะไรก็ต้องตามไปดูกันในหนัง
ครับผมเล่นบทเป็นนิกครับ
นิก
ฮาติกนะ
นิก
นิกนิก
นิกนิ
นิกเหรอ
นิกนิก
กนิก
นิกครับผมแต่ในหนังอาจจะไม่มีบทพูดแต่ว่าต้องรอดูซีรีส์ครับ
อ่า
ของพี่ไงเขาให้พี่แต่จะให้คุณครู
อะไร
คุณครู
ค่ะ
อ๋อคุณครูบงก่อนก็ได้
อ๋อเป็นครู ใครครูครับผมเป็นนักเรียน
โอ้โหนักเรียนขายาวเชียว
นักเรียนที่จบมาแล้วไง
ไม่เป็นนักเรียนฝึกหัดครูฝึกหัด
เป็นนักเรียนฝึกสอนใช่เป็นครูฝึกสอนครับผมก็ผมคิมปณธรจิรศาสตร์นะครับรับบทเป็นครูหว่องครับ
อ๋อแค่นี้เลยเหรอ
ครูหม่องฮะก็มีนิสัยน่ารักเป็นกันเองครับ friendly ฮะ อ่ะ
อ๋อแค่นี้เลย
เรามาถึงครูที่
พระเอกตัวจริงอ่ะ
พระเอกตัวจริง
ไม่จริงเลยครับไม่จริงนะฮะก็ผมกันรัชนนท์ เรือนเพชรนะครับในเรื่องรับบทเป็นครูโรจน์นะครับก็จริงๆหน้าที่ของผมคือคอยสอนนักเรียนครับแต่ว่าหลักๆผมจะเป็นคนปลุกปั้นแล้วกันแล้วก็คอยดูแลโฮปกับเซกิเป็นหลักครับผมที่ทำให้เขาเล่นเป็นกีตาร์ที่เป็นแบบว่าดูโอด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมซึ่งก็เป็นคุณครูที่พยายามจะช่วยเหลือนักเรียนทุกคนเท่าที่ทำได้ครับก็อยากให้ดูติดตามแล้วกันนะครับว่าในเรื่องจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเหตุการณ์จะมีสนุกๆหรือมีความเครียดความเศร้ายังไงก็อย่าลืมรับชมใน My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนด้วยนะครับ
และในส่วนของซีรีส์นะคะแฟนๆเขายังรอคอยอยู่ยังไงบ้างเอ่ย
ส่วนในเรื่องของซีรีส์อยากจะให้รอติดตาม
ใช่ครับ
กันในต่อก่อนแล้วกันนะครับพวกเรา PROXIE เองก็ตื่นเต้นที่จะรอชมเหมือนกันนะครับยังไงก็เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดอะไรอัปเดตคืบหน้าเดี๋ยวเราจะให้ทาง
ก็รออยู่
Official แจ้งทุกๆคนอีกทีครับ
พี่ถามเลยสิความสำเร็จของ PROXIE ตอนนี้เนี่ยพี่ติ๊กเขาว่ายังไงบ้างพี่ติ๊กเขาแบบว่ายังไงบ้างที่แบบว่าเรามาถึงจุดนี้กันได้
ก็จริงๆเราก็ได้คุยกับพี่ติ๊กกันตลอดเลยนะครับจริงๆพี่ติ๊กก็ขอบคุณพวกเราทุกคนด้วยครับผมที่เป็นเหมือนตัวแทนของพี่ติ๊กแล้วกันนะครับที่ช่วยกันสร้างความฝันทั้งของเราเองและของพี่ติ๊กเนี่ยให้แบบว่าไปได้อีกระดับหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ยังขอไม่พูดว่าตอนนี้พวกเราประสบความสำเร็จแล้วแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้นหรือว่าเป็นก้าวหนึ่งก้าวแล้วกันครับที่พวกเราค่อยๆเดินไปข้างหน้าเพิ่มมากขึ้นแต่พี่ติ๊กก็ยังบอกเสมอครับว่าหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลนะครับเรายังมีเป้าหมายในอนาคตที่เราตั้งตารอไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบการที่ออกไปทำงานสู่ต่างประเทศหรือว่าการที่เราได้ร่วมงานกับพี่ๆศิลปินต่างๆในอนาคตหรือถ้าในอนาคตอาจจะมีคอนเสิร์ตของตัวเองหรือได้มีโปรเจกต์อะไรต่างๆเกิดขึ้นอีกมากมายก็อยากจะขอขอบคุณทุกแรงสนับสนุนที่ผ่านมาด้วยครับที่เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทั้งผู้ใหญ่ของเราทีมงานของเราแล้วก็
เป็นแค่จุดเริ่มต้น
USER ของพวกเราทุกคนด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ติดตามผลงานของพวกเราแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันครับพี่ติ๊กและพวกเราก็ภูมิใจในตัวทุกคนมากๆครับ